เสือลายพาดกลอนขนาดมหึมาลงมาจากป่าทึบมากินคน คราวนี้ลากเข้าป่าด้วยทีมเดิม จากวีรกรรมที่มายอคือเชิดวรชาติและอีทฉัตรชัย จึงแกะรอยเสือกินคนจนเกือบจะกลายเป็นเสือถลกหนังหัวคนตามล่าที่หลายหนชิงไหวชิงพริบชนิดสมคำร่ำลือจริงๆที่ว่าเสือที่เคยกินคนนั้นจะมีเล่ห์เพทุบายราวกับมีวิญญาณเข้าสิง อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียนชุดจับตาย ไอ้ลายที่บางลาง บท 3เราไปถึงอำเภอบันนังสตาราวเที่ยงครึ่งภายหลังจากแวะตลาดยะลากินข้าวกลางวันแบบประหยัดกันคนละมื้อและเชิดหาซื้อของกระจุกกระจิกจากร้านเล็กๆในตลาดยะลาอีกเล็กน้อยเป็นต้นว่าบุหรี่ถ่านไฟฉายอะไหล่และขนมหวานประเภทถั่วตัดอีกหนึ่งถุงใหญ่ๆอย่างไม่มีอะไรกระตกกระตากเป็นที่อึกทึกครึกโครมใดๆทั้งสิ้น เราพบณเรินนั่งรถอยู่ก่อนแล้วในร้านกาแฟหน้าตลาดบันนังสตาซึ่งอยู่ชิดถนนสายใหญ่ที่จะนำไปสู่เบตงก็ไม่ใช่ร้านของใครเป็นร้านของป้าสะใภ้ของผมนั่นเองกำลังนั่งคุยอยู่กับลุงและป้าของผมพร้อมทั้งพวกพ่อค้าระดับอำเภอเล็กๆกับข้าราชการชั้นเสมียนเพียงไม่กี่คนขณะที่รถของเราวิ่งเข้าไปจอดอยู่หน้าร้านพอดี เชิดผมและลิ้มอันเป็นโชเฟอร์ที่มาส่งเดินเข้าไปในร้านอย่างเงียบๆณเรินมองเห็นตั้งแต่รถของเราขโยกขยเยกเข้าไปจอดแล้วลุกออกมาต้อนรับอย่างดีใจผมยังไม่พูดอะไรกับณเรินเกี่ยวกับเรื่องเสือกินคนทั้งสิ้นไหว้ลุงกับป้าทักทายคุยกับท่านทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งพอเป็นพิธีแล้วก็เลือกมานั่งมุมหนึ่งของห้องน้ำชากาแฟป้าเป็นคนจัดการให้เราโดยไม่จำเป็นต้องสั่งณเรินแกก็พอจะรู้อะไรอยู่บ้างเหมือนกันจึงไม่ยอมพูดอะไรในเรื่องนี้รอจนกระทั่งคนอื่นๆที่นั่งคุยกับแกอยู่ก่อนค่อยทยอยออกไปจากร้านจนหมดแล้วจึงปราดเข้ามาร่วมวงด้วยสีหน้าของแกไม่สู้จะเป็นสุขนักณเรินตอนนั้นก็อายุประมาณ55ปีเป็นชายร่างเล็กผอมดำและแกร่งเกร็งมีวี่แววของนักต่อสู้ทิ้งคราบไว้ให้เห็นชัด เพราะสมัยหนุ่มๆได้ทราบข่าวว่าแกก็เป็นนักเลงใหญ่มีชื่ออยู่เหมือนกัน เพิ่งจะมาเลิกประพฤติตัวเป็นผู้กว้างขวางตั้งหน้าทำมาหากินหักป่าถางพงทำไร่เอาเมื่ออายุล่วงเข้าวัยกลางคนเข้าไปแล้ว และก็เนรเทศตัวเองเข้าไปอยู่เสียใจกลางป่าลึกของเขตบางลางสมัยก่อนที่จะสร้างเขื่อนเสร็จ แววตาของแกแสดงความยินดีเห็นชัดเมื่อเห็นผมกับเชิดมาทั้งสองคน นึกว่าจะไม่มาซะแล้วสิพบไอ้ล้อหรือเปล่า นเรินเริ่มพูดเป็นงานเป็นการขึ้นเมื่อเราอยู่กันตามลำพังแล้วโดยมีลุงกับป้าของผมชงกาแฟบริการลูกค้าอยู่ไม่ห่างนักและเงี่ยวหูอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่ได้เข้ามาร่วมด้วยนเรินพูดกรุงเทพเพราะพื้นเพของแกไม่ใช่คนปักใต้โดยกำเนิด พบแล้วครับผมเป็นคนบอกหยิบจดหมายของแกขึ้นมาให้ดูทีแรกนึกว่าจะมาไม่ได้แล้ว กะว่าจะฝากปืนกับลูกมาให้พอดีเชิดขอยืมรถของโยงได้และได้เจ้าลิ้มขับมาส่งโยงเอก็ไม่อยู่ไปหาดใหญ่ยืมรถมาได้เพียงแค่ส่งให้ถึงบ้านน้าเลินเท่านั้นแหละแล้วก็ต้องปล่อยรถกลับเรื่องมันเป็นยังไงครับ ประโยคหลังผมถามในขณะที่เชิดนั่งสูบบุหรี่ฟังอยู่เฉยๆโดยยังไม่เอ่ยถามอะไรทั้งสิ้น ก็อย่างที่น้าเขียนหนังสือพี่บอกนั่นแหละประเดี๋ยวเราไปดูด้วยตาเองดีกว่านี่น้าก็นั่งรออยู่ตั้งแต่เช้าแล้วละ ยังไม่พบศพเลยครับตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีการตามกันเลยใครมันจะกล้าตาม นเรินพูดพลางหัวเราะหึ่ๆตามนิสัยของแก ในอำเภอก็ผู้กองรู้เรื่องหรือยังจัดการยังไงบ้าง เชิดเพิ่งจะเอ่ยมาเป็นประโยคแรกในอำเภอไปกรุงเทพอยู่แต่ปลัดก็ผู้กองเขาบอกว่าให้อาเอาลูกบ้านไปตามหาศพให้พบ ถ้าพบแล้วก็ให้กำนันออกมรณบัตรให้ได้เลยพวกเขาไม่มีเวลาที่จะตามเข้าไปชันสูตรในดงลึกกันหรอก ใครจะเป็นปลัดหรือผู้กองในสมัยนั้นผมก็ไม่ได้สนใจจดจำชื่อแล้วแต่ที่รู้แน่ๆก็คือในชนบทกันดารห่างไกลความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งราษฎรที่อาศัยอยู่ในป่าลึกเข้าไปอีกเช่นนั้นใครจะเป็นจะตายหรือจะตกอยู่ในภาวะเช่นไรดูจะไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นสำหรับหน่วยงานของรัฐเพราะนอกจากกำลังคนของรัฐจะน้อยแล้วเส้นทางคมนาคมมันก็ทุระเข็นเอาจริงๆสำคัญที่สุดก็คือพวกมาลายูพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในดงลึกๆเข้าไปบางหมู่บ้านไม่มีทะเบียนสำมะโนครัวหรือบัตรประจำตัวประชาชนเสียด้วยซ้ำไปบริเวณไหนครับที่มันเข้าเล่นงานแขกตัดยางห่างจากบ้านน้าเลินสักแค่ไหน เชิดถามอย่างต้องการจะสอบถามตำแหน่งแห่งที่ให้แน่นอนเสียก่อนเพราะในย่านที่น้าเรินไปวางรกรากทำไร่และปลูกบ้านอยู่เราพอจะหลับตามองเห็นภูมิประเทศอยู่บ้างเนื่องจากเคยไปยิงหมูอยู่ 2-3 ครั้งแล้วและเคยพักอยู่ที่บ้านน้าเรินนั่นแหละ เลยไล่น้าไปขึ้นไปทางเหนือบนควนที่มีป่ายางติดต่อกับลูกเขาใหญ่นะห่างสัก 4-5 กิโลเห็นจะได้ คำว่าควนในภาษาภาคใต้หมายถึงเนินสูงหรือลูกเขาเล็กๆพอบอกแค่นั้นทั้งผมและเชิดก็พอจะมองเห็นบริเวณเกิดเหตุได้เป็นเลาๆมันเป็นลูกเขาขนาดย่อมๆที่ปลูกยางซึ่งเก่าแก่เกือบจะไร้ผลอยู่แล้วและไม่มีการบูรณะบำรุงเลย จะเรียกว่าเป็นสวนยางไม่ได้แต่ควรจะเรียกว่าป่าเสียมากกว่าเพราะเฉลี่ยแล้วในเนื้อที่1ไร่จะมีต้นยางพาราอายุมากแทบจะหมดน้ำยางอยู่แล้วเพียงไม่เกิน 14-15 ต้นนอกนั้นเป็นไม้ใหญ่ประเภทสยาหลุมพอและไม้เบญจพรรณประเภทดงทึบเสียมากกว่าเต็มไปด้วยเถาวัลย์และพุ่มรกความชื้นแฉะสูง ห่างจากควนนี้ขึ้นไปเล็กน้อยก็ติดต่อกับเทือกเขาใหญ่มันเป็นทิวต่อเนื่องไปจนถึงสันกาลาคีรีซึ่งเป็นต้นแหล่งของแม่น้ำปัตตานีอันไหลผ่านจากบริเวณป่าสูงของยะลาไปสู่ปากอ่าวปัตตานีจัดว่าเป็นป่าดงดิบประเภทดึกดำบรรพ์ไม้แต่ละต้นอย่างบอกก็ 3-4 คนโอบขึ้นไปเขียวทะมึนมืดอยู่ชั่วนาตาปีบริเวณนั้นเมื่อราว 4-5 เดือนก่อนเชิดเคยยิงสมเสร็จตัวขนาดน้องๆควายล้มเอาไว้ เราหลับตาวาดภาพภูมิประเทศของดงดิบแถวนั้น แล้วก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยว่าทำไมไอ้ลายถึงจะดอดมาลากแขกตัดยางไปกินไม่ได้ก็ป่ามันสูงขนาดนั้นมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลติดต่อไปจนถึงแดนมาลายูอย่าว่าแต่ลายพาดกลอนเลยช้างป่าก็ยังเคย ไล่คนมาแล้วงูจงอางกับกระปะชุมเป็นที่สุด ผมเหลือบมองหน้าเชิดเห็นหมอนั่นคาบบุหรี่เท่ายาวเฟื้อยไม่ยอมเขี่ย ทำหน้าตายอยู่อย่างเดิมแต่ผมก็พอจะอ่านความรู้สึกของสีหน้าตายด้านนั้นได้ถูกว่าหมอก็คงไม่รู้สึกปลอดโปร่งใจนักซึ่งก็น่าเห็นใจ อาวุธคู่มือของเชิดในยุคนั้นมีแค่เดี่ยวบรรจุเดี่ยวสตีเว่นเพียงกระบอกเดียวเท่านั้นเหมือนกับผมซึ่งดีขึ้นมาอีกหน่อยตรงที่ใช้บราวนิ่งออโต้บรรจุ5นัดแต่ถึงอย่างไรมันก็ไอ้แค่ลูกซองขนาด12เท่านั้น ในยุคนั้นเรายังไม่ได้เล่นไรเฟิลกันเลยนอกจากลูกกรดขนาด.22 LR ซึ่งมันเหมาะกับสัตว์ในชั้นไม่เกินข้างเท่านั้นและการดั้นด้นกันมาในครั้งนี้เราก็มีลูกซองมากันคนละกระบอกของใครของมันไม่นับโค้นซูเปอร์.38 อันเป็นปืนพก automatic ของเชิดอีกกระบอกหนึ่ง กับโปลิสโพสิทีฟลำกล้อง4นิ้วกระสุนแค่.38 Special ของผมอีกกระบอกหนึ่ง ทั้งสองกระบอกไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้เราได้มากไปกว่ายิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณเรียกกันในเวลาหลงป่าหรือมิฉะนั้นก็มีไว้สำหรับยุติการทรมานของสัตว์ขนาดเล็กเช่นหมูป่าย่อมๆที่ภายหลังจากถูกปืนลูกซองชักดิ้นชักงออยู่เราก็เดินเข้าไปส่องเข้ากลางสมองมันในระยะใกล้ๆช่วยให้มันหยุดดิ้นลงเสียด้วยเร็ว ก่อนจะออกมาที่หนังตาเนี่ยนั้นเลยไปดูตรงที่มันตะครุบแขกแล้วหรือยัง ผมแข็งใจถามในขณะที่นึกด่าตัวเองที่ร้นหาที่ไม่เข้าเรื่องรู้งี้เอาปืนฝากเจ้าเลาะมาให้น้าเรินเสียก็หมดเรื่อง ไปดูมาแล้ว ลอยแค่เด้ แกทำฝ่ามือกลางๆให้ผมดูซึ่งในขณะนั้นผมก็ยอมรับสารภาพว่ายังไม่ชำนาญคุ้นเคยนักกับการคำนวณรอยตีนของเสือว่าชนิดที่ฝ่ามือคนกลางออกไปเต็มที่ดูแล้วพอๆกับชามก๋วยเตี๋ยวนั้นขนาดตัวมันควรจะเป็นสักแค่ไหนซึ่งมารู้เองเอาภายหลังจากที่ได้ตัวแล้วว่าลำตัวของมันโดยไม่นับส่วนหางยาวถึงเกือบ2 เมตรน้ำหนักกว่า250 กิโลกรัมชนิดควายบ้านมันตบปังเดียวคอหักทันทีไอเสือดำที่ผมยิงได้ที่อำเภอมายอเมื่อต้นปีก่อน2 ตัวยังไม่ลงไอ้โคร่งตัวนี้ตัวเดียว เสียงนเรินบอกต่อมาภายหลังจากทำมือประกอบว่า เลือดเพรื่อไปหมด คำว่าเพรื่อหมายถึงสาดกระจายเต็มไปหมดนเรินพูดกรุงเทพก็จริงแต่ความเคยชินที่อยู่แถบนั้นมานานแม้สำเนียงจะเป็นกรุงเทพก็ใช้ศัพท์แสงของภาคนั้น ป่ายังราบเป็นแปลงเลยตอนที่มันโดดเข้าขย่ำฟัดและก็คาบขึ้นเขาใหญ่ไปยังก็แมวคาบหนูไอ้พวกที่ไปตัดยางด้วยกันมันบอกว่าได้ยินเสียงดังพรึบเดียวเสียงไอ้แอร้องออกมาแวกนึงแล้วก็มีเสียงลากป่าราบไปพวกมันตีกรอกเคาะไม้วิ่งมาถึงมองไม่เห็นอะไรแล้วเห็นแต่รอยเลือดก็มีดพระที่ไอ้นั่นขัดหลังตกอยู่เท่านั้นมันลากไปได้เร็วเหลือเกินพวกมันแล่นมาปลุกน้าเมื่อตอน6 โมงเช้า ก็เกณฑ์คนออกไปดูทันทีเหมือนกันรอยมันลากขึ้นเขาใหญ่ไม่กล้าตามไปไกลเพราะกระสุนเก่าเต็มทีและก็มีเหลืออยู่แค่ 4-5 นัดเท่านั้นถ้ามีปืนดีก็ตามไปถึงแล้ว ตั้งแต่นั่นเลินไปทำไร่อยู่ที่นั่นน่ะเคยได้วี่แววอะไรบ้างไหม เคยเห็นแต่รอยเข้ามาด้อมๆอยู่แถวปลายไร่แต่ก็ไม่เคยเห็นตัวแล้วก็ไม่เคยปรากฏว่ามันจะมาก่อกวนแม้แต่พวกวัวควายที่พวกนั้นเลี้ยงเอาไว้นักก็อยู่ที่นั่นมาตั้ง 5-6 ปีแล้วนี่ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีใครถูกมันเล่นงานเลย เพิ่งจะครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรกตอนอยู่ฐานโตนั่นเคยรู้ข่าวว่ามันโดดเข้าตะครุบพวกดักปลาตามลำธารแต่มันก็ตั้ง10 กว่าปีมาแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะก็ตามไม่พบเหมือนกันล่อคนสักคนหนึ่งแล้วก็หายไปเลยไม่ได้ทั้งศพไม่ได้ทั้งเสือแต่ไอ้ตัวนี้คงจะคนละตัวกับตัวนั้นเพราะเวลามันห่างกันมาก ไปคุยกันบนรถดีกว่าเดี๋ยวจะค่ำซะอย่างน้อยก่อนมืดวันนี้ก็ควรจะตามให้พบซากซะก่อน เชิดบอกมาง่ายๆแต่เป็นเสียงที่ดังไม่เกินกระซิบพร้อมกับลุกขึ้นยืนขณะนั้นเองลุงกับป้าสะใภ้ของผมที่ดูเหมือนจะคอยสังเกตอากัปกิริยาท่าทีของพวกเราอยู่ก่อนแล้วก็ตรงเข้ามาทันทีก่อนที่ผมจะทันลุกขึ้น นั่นพออิทจะไปกันน่าเลยเขาด้วยเหรอ ลุงผมร้องทักขึ้นเบาๆท่านเป็นคนสุภาพนุ่มนวลมีวาจาที่ไพเราะมากสำหรับลูกหลานตามลักษณะของผู้ดีเก่าแม้จะมาตกยากอยู่ในชนบทห่างไกลความเจริญก็ตามเพราะท่านก็มาจากสกุลรัตนกุลแม้จะไม่มีคำว่าเสรีเรืองฤทธิ์ต่อท้ายก็ตามเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ผมเอง เชิดนั้นตัดปัญหาโดยไม่อยู่รอหน้าท่านให้ยืดยาดเสียเวลาขายาวๆนำร่างโยงของเขาออกไปก่อนแล้วผมมัวแต่ช้าอืดอาดอยู่ก็เลยถูกซักได้แต่หัวเราะแห่ๆกลบเกลื่อน ผมจะไปเที่ยวแค่บ้านน้าเลินเท่านั้นครับเย็นๆก็จะกลับผมเอาปืนมาให้น้าเลินแก อย่าด้นนะพ่ออิดเสือไม่ใช่ค้างแล้วก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเราป้าสะใภ้ผมบอกมาอีกคนหนึ่งแล้วก็บ่นอะไรงึมงำไปถึงน้องชายคือน้าเรินนั่นเอง เสียงน้าเรินตะโกนบอกป้าสะใภ้ผมมาว่าไม่ได้เอาผมก็เชิดไปไหนหรอกแค่ชวนไปเที่ยวที่บ้านเท่านั้นญาติผู้ใหญ่ทั้งสองของผมกำชับแล้วกำชับอีกพร้อมกับสั่งว่าถ้าผมไม่กลับปัตตานีในวันนี้ก็ให้ออกมานอนพักที่บ้านของท่านซึ่งก็คือบ้านที่เป็นร้านกาแฟนั่นเอง ผมรับปากไปตามเรื่องแล้วก็จ้ำอ้าวออกมา เจ้าลิ้มสตาร์ทเครื่องบึ้มๆรอคอยอยู่ก่อนแล้วนเรินก็โหนขึ้นไปนั่งตอนหลังพอผมก้าวไปเบียดกับเชิดผู้นั่งหน้าขรึมอยู่รถก็กระชากออกจากที่ไต่ไปตามถนนดินในเขตอำเภอและก็พุ่งเข้าสู่หนทางที่จะบ่ายหน้าเข้าบางลางทันที แชร์อยู่ได้เสียงเชิดบนแชร์แปลว่าช้า ประเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปกันเท่านั้นนายจะทำให้ลุงกับป้าด่าน้าเรินซะเปล่าๆน้าเรินยื่นหน้ามาจากตอนหลัง นึกว่าไปเที่ยวที่บ้านนะก็แล้วกันอยากจะไปตามศพด้วยก็ได้กลางวันคงไม่มีอะไรหรอกแล้วเย็นๆก็กลับมานอนบ้านลุงเขาทิ้งปืนไว้ให้น้าก็แล้วกันน้าจัดการเอง แกบอกมาเหมือนจะปลอบใจผมและเปิดโอกาสให้ตัดสินใจกันอีกครั้ง